ว่าไป เร็วลองเพลงไปฟังเสียงเพลงดู
อ่า มันเสียค่าจ้างเลย
อินโทร เอาคืนว่าเขากดเหรอ สวัสดีครับชาวเน็ตวะ
สวัสดีครับชาวเน็ตทุกท่าน ครับ
ผมมาตัดผมกับร้านช่างอ้อนเลยก็ว่าไป
ผมมาตัดผมที่ร้านช่างอ่อนร้าน
ร้านทุลักทุเลบาร์เบอร์
ทุรักทุเลทุรงทุราย
บอกมา เออทุเลทุลงทุลายบาร์เบอร์จะมาตัดผม
เอ่อทุรนทุรายบาร์เบอร์
จะมาตัดผมกันเล็มกันแต่ง
กันเล็มกันแต่งดูสวย
อืม อันนี้ผมยังไม่ตัดนะครับผมให้ดูเลยเออด้านหลัง เนี่ยกันเล็มกันแต่งก็ทำอย่างนี้ครับเนี่ย
ห่วงหา
เออนะ
ว
ลองไป
รร้าวร้อนไม่สา
อืม
รักลาเลิกร้าง ครึ่งทางให้มาร่วมกัน
ทรง อารมณ์สุนทรีครับกันเล็มกันแต่ง
ชายไม่มา หาคนตา ไปผูกพัน
อืม
น้องจึงห้าม หัน
อืมด้านหลังเป็นกันเล็มนะครับ
ตัด สัมพันธ์ ไม่บอกกันสักคำ
อืม เป็นร้านที่มีอารมณ์สุนทรีครับผู้ที่มาตัดผมจะร้องเพลงให้ผมฟังครับต่อครับ ขออีกเพลงครับ
ยังไม่จบเลย
ก็ต่อว่าครับเอาท่อนเมื่อกี้นี่แหละ
เจอเพชรนำภัยหรือไงจึงได้ หันมาคอนใคร ไปหัวใจช่างดำ คนซื่อตรง ไหนชมยง มาผิดคำ ที่ใจ ร้องร่ำ สุดระกำ ช้ำอะไรในป่า พอก่อน
อืมครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ แล้วครับนี่ผมมึงก็ลองไปว่า อ่า
เมื่อน้องวิวานิทรารวมห้อง
อ่านี่เสร็จแล้วครับปูจะผ่าก่อน
ญาติพลอยแซ่ สอง ให้ครองรักไปเนิ่นนาน
อันนี้เขาเรียกซอยกันเล็มครับอืม
พี่ปวดใจ เหมือนสวงในจะเลิกลาน
อ่า
ขอลา
อารมณ์สุนทรีของช่างกันระบบ
พ้น ผ่าน ให้นงคราน จงสำราญเรื่อยไป จบแล้ว
ครับขอบคุณ